มเก้า ใบ บาง กับองค์คำงำเมืองป่อเจ้า รวมแวดเข้าเก้าเขตโตยกา phayaotv เป็นเหมือนเกี้ยวเจือกฟันคือมาร่วมใจกูจองกูบ้าน เมือง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการลาบข่าว จาก phayaotv ทีวีชุมชนของ ของคนบ้านเฮาครับ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุน phayaotv เฮาโดยดีมาตลอดบ่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งของเงินทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจครับในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นน้ำใจ อย่างอย่างอย่างดียิ่งสำหรับทางทีมงานของ phayaotv ทีวีชุมชนของคนบ้านเฮานะครับ เอ่อ รายการลาบข่าวนี่จะนำเอาสิ่งที่เห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์หรือว่ามันเป็นการจุดประเด็นความคิดจุดประกายความคิดคือท่านคิดว่าเออมันแต่มันบ่แต่มันจริงหรือมันบ่จริงนะอะอย่างที่มันจะเป็นผลกระทบก็จะมาอู้อะอย่างที่มันจะเป็นประโยชน์ก็มาอู้แต่ว่า บ่มีเจตนาที่จะไปกระทบกระทั่งถากถางเยาะเย้ยเสียดสีอย่างไป ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เอาเป็นว่ามามามาเล่าสู่กันฟังแล้วเพื่อท่านผู้ชมท่านจะได้เอาไป ไปคิดต่อกันก็แล้วกัน เจ้าวันนี้ผมหันทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยาแจ้งมาแหมละ มีหูปตัวครับ ชื่ออย่างผมจำไม่ได้ละ เรื่องเอ่อขอเอกสาร ทายาทที่จะรับ ผลประโยชน์จากสหกรณ์ต่อ เปิ้นบอกว่าบาใจเป็นมูลความจริงมีหูปด้วยแต่งเครื่องแบบปกติขาวด้วยนะครับใส่เสื้อขาวชุดขาวแต่เครื่องหมายบ่น่าจะใจ <laughs> ทั้งมีแม่หญิงด้วยมีปัจจัยด้วย นะก็อันนี้ก็เป็นมิจฉาชีพ มันเลยทำให้ทุกวันเนี่ย ผมเนี่ยถูกพรรคพวกต่อว่า โทรศัพท์ไปมันบ่ใครรับ <laughs> ถ้าเบอร์ใดที่บ่ได้ บันทึกไว้เบอร์ใดที่บ่ฮู้เป็นของ มันถ้าฮับมาได้มันก็แม่นนะครับวันวาเนี่ยผมเองก็เจอละเนี่ยตัดตัดที่ว่าไอ้ไอ้สหกรณ์เนี่ยรายแรก เป็นมาจากเขตการศึกษาหนึ่ง ผมก็อารมณ์ดีน้อยผมก็บอกว่าหนู เรื่องนี้ลุงขี้ข้านได้ยินแล้ว <laughs> มันมันล่ำแล้วมันบ่ใช่เป็นเรื่องจริงอ่ะหนูหนูหนูไป ไปทำมาหามาหากินอย่างอื่นดีกว่าที่บ่ต้องไปกระทบบ่ต้องไปหลอกลวงไผ เออแหมซักเบิดก็เป็นสหกรณ์มาแหม เนี่ยถ้าเบอร์ที่บ่ได้นี่ว่าทำไปทำมาจะบ่ฮับแล้วครับ พอฮับแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันมัน มันงุดงิดครับ งุดงิดโดยรำคาญด้วย <laughs> ทำให้อารมณ์เสียบางทีวันวานนี่ผมกำลังมานั่งคิด เนี่ยเรื่องเรื่องที่จะเอามาอู้ในวันนี้ หาข้อมูลหาอะไรอย่างต่างๆกะว่าจะอู้อะไรอย่างอย่างใด พอมันมีเรื่องที่ขึ้นมาแล้วมันงุดงิดครับ สะดุดหมดความคิด ครับ อันนี้ก็เป็นแหมเรื่องหนึ่ง แหมเรื่องหนึ่งก็คือ ที่บ้านเฮาประสบกันอยู่ในขณะนี้แม้กระทั่งว่ามันจะเบาบางลงไปแล้วก็คือในเรื่องของน้ำท่วม น้ำท่วมนี่พะเยาเนี่ย ในเมืองเนี่ยบ่ท่วมแล้วครับ แต่มันไปเดือดร้อนตั้งลุ่ม <laughs> นะฮะ ต้นน้ำคือกว้าน มาเดียวกลางน้ำกันครับ กลางน้ำตั้งแต่ดอกคำใต้ไปเนี่ยนะ หนองล้าวห้วยล้านเนี่ยลงไปถึง จุนพุ่นอะนะไปถึงเห็นว่ากระถึงเทิง เดือดร้อนกัน หรือว่าทางต้นน้ำเองกับแถวแถวใกล้ๆเนี่ยนะทางชุมชนฝั่งมินกับไอ้อย่างเมืองชุมอย่างเนี้ย ก็ยังเดือดร้อนอยู่ เพราะน้ำกว้านก็ยังต้องปล่อยออกไปอยู่ ทีนี้มาดูแล้วว่าเอ๊ะเอ๊ะ มัน มันเหมือนอย่างกับที่ว่า เฮ้อคนหนึ่งสบายแต่แหมคนหนึ่งตุก เฮ้อคนหนึ่งสบายแต่แหมคนหนึ่งลำบาก เอ๊ะมันใจได้ก็หลักการนี่ ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะใจได้ก็หลักการนี่ บอกว่าที่ไหนก็จ้างเลยครับอย่างที่ ในกรุงเทพเหมือนกัน ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพก็ต้องเอาน้ำท่วมออกจากกรุงเทพไปหาปริมณฑล มันบ่ใจหาเนาะเอาเอาตัวสบายแล้วคือคนอื่นทุกข์เนี่ย ไอ้ตัวนี้เขาคงจะต้องมาอู้กันแหมกรรม หันว่าเป็นแสนล้านเนี่ยครับงบเฉพาะ เฉพาะที่ไอ้เรื่องน้ำท่วมนะ ผมว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเขามาใจงบเป็นแสนล้านเนี่ยแล้วมันจะต้องใจทุกปีเนี่ยมันคงบ่คุ้มนะครับ แต่เนี่ยจะได้เอาเงินแสนล้านเนี่ยมา มามา มาอู้กันในเรื่องของการ ป้องกันการแก้ไขมันน่าจะดีกว่า หันที่ เชียงใหม่ โรงแรมหนึ่ง น้ำบ่ท่วมเปิ้นอ่ะ ป้าโทษตั้งนอกโรงแรมนั่นน่ะสูง ล่ำหัวมาเป็นแห่งเป็นเม็ดปุ่นอ่ะ แต่ในโรงแรมบ่ท่วมเพราะอย่างครับเพราะเปิ้นทำกำแพงกั้น กั้นน้ำนะแล้วกำแพงกั้นน้ำเนี่ยบ่เจเปิ้นกำลังมาคิดมาเดียวทำมาเดียวนะครับ เปิ้นทำมาไว้เป็นสิบปีล่ะ เปิ้นคิดไว้ล่วงหน้าว่าแหมสิบปีเนี่ยน้ำอาจจะต้องท่วมตติโรงแรมเปิ้น หนึ่งเปิ้นทำโรงแรมสูงขึ้น สองเปิ้นทำตีสำหรับจะใส่ไอ้ผนังกั้นน้ำเนี่ยซึ่งเป็นเหล็ก นะฮะ แล้วมันก็กั้นได้จริงอ่ะ เขามานึกถึงว่าแม่สายอะครับ มาเดี๋ยวผมเอ็นดูนะครับเอ็นดูคนแม่สายนะ ล่มละลายเลยนะครับท่านครับ มันบ่น่าจะเป็นไปได้อ่ะ แล้วเราคิดพอถึงในหลักของความเป็นจริงอ่ะธุรกิจพังยับเยินนะครับ เจ็ดแปดรอบแม่สาย แล้ว ประเด็นแหม ที่อู้กันตอนนี้ก็คือ ปรากฏว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยสร้างอาคารลุกล้ำตีน้ำแม่สาย เหลือน้อยเดียวน้ำมันกีดอ่ะ ถ้าน้ำมันกีดก็ มันก็ล้นมันไหลระบายบัดตันอันนี้อันหนึ่งแหมอันหนึ่งตอนนี้ ฝั่งพม่าเล่น เอาแมคโครมาขุดดินถมล่ะ <laughs> แล้วฝั่งไทยอย่าว่าจะได้ <laughs> ถ้าสมมุติว่าจะต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างก็ต้องรื้อถอนทั้งสองฝั่งครับ รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งสองฝั่งแล้วทำเป็นกำแพงเลยเป็นนี่เลยตั้งบนนี่มันกว้างสักเม็ดเม็ดห้าสิบเนี่ยเป็นทางเดินทางออกกำลัง ทั้งสองฝั่ง ถ้าแก้มันต้องแก้พร้อมกันแต่บ่ใช่ว่าฝั่งไทยนี่แล้วตั้งฝั่งตะปุ่นก็ถมเข้ามาอย่างเนี้ยมันบ่ได้ อันนี้ก็คือประเด็นของ น้ำท่วม และสิ่งที่มันต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ย นักหนาสาหัสก็คือแม่สาย ขณะนี้น้ำเริ่มจะลงไปภาคกลางแล้ว นะครับ ตั้งอีสานก็ เบาละ ตั้งภาคเหนือเขาก็เบาไปละ แต่ว่า ภาคกลางเนี่ยเริ่มจะหนักละเพราะว่าน้ำทั้งหมดมันจะไปลงกันที่หั่น ครับ ไปลงภาคกลาง แต่ขณะเดียวกันวันวานเนี่ยผมติดตามบอกว่าจะไปฟังดีใจแต่นะ เปิ้นว่าจะมีพายุลูกไม้แห่งเก้าลูก <laughs> ปะโตถ้าเก้าลูกเนี่ยถ้าลูกใหญ่มันเข้าประเทศไทยเนี่ยผมว่า แม่สายรอบที่เก้ารอบที่สิบผมว่า <laughs> เอ็นดูครับ แต่ขณะเดียวกันนั่นน่ะ ตั้งแต่รอบที่หนึ่งมาถึงรอบที่แปดที่เก้าของแม่สายน่ะ คนที่อิดที่สุด ในการช่วยเหลือนะครับ บ่ใช่เป็นผู้ประสบนะแต่เป็นผู้เข้าไปช่วยเหลือก็คือหมู่กู้ภัยครับ กู้ชีพกู้ภัยเนี่ย ที่เข้าไป จัดการ ช่วยเหลือเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกเลย ที่เข้าไปแม่สายเนี่ย เต้าวันนี้ก็ยังยังอยู่นะครับแต่วันนี้นี่ส่วนหมู่เอกชนนี่จะเบาลงละแต่ว่าที่เหลือก็คือเป็นภาคราชการก็คือทหารตำรวจ <coughs> อส หมู่นี่แหละครับ ยังยังอยู่ <coughs> สิ่งที่ผมประทับใจแล้วก็เคยทำข่าวก็คือข่าวแรกก็คืออส อสนี่ไปขุดดินที่ขี้เปอะที่มันแห้งมันถมในบ้านเพิ่นน่ะ ขุดไปขุดมาปะซอยปะ พระทองคำพระไอ้กรอบทองคำอย่างเนี้ย <coughs> หนัก ก็เลยเอาไปคืนให้เจ้าของเพิ่นน่ะโอ้ยผมว่ามันอย่างมาดีได้ว่ะ และหลังจากนั้นเมื่อกี้วันก็ได้ยินข่าวทหารนะ ทหารกับป้าฮะ คือ ผม ผมสะดุดีผมสรรเสริญท่านเหล่านี้ พี่น้องเฮาที่ถูกน้ำท่วมนั่นน่ะ แสนสาหัสแล้วครับตุกยากขนาดนั้น ล่มละลายละ ถ้าไปปะซอยปะแหวน เก็บเอาไผ่ก็คงบ่ฮู้ แต่เอาไปคืนให้เจ้าของเพิ่นเนี่ย โอ้โหมันเป็นบุญขนาดนักครับ ฮบตีเจียแม่สาย ยังบ่ตันอะหยังเด้อเจียงไฮ้บึงมาเจียงไฮ้แหม พอเจียงไฮ้แล้ว เจียงใหม่แหมเออตอนนั้นเจียงใหม่ยังบ่ตันเด้อหนองคายเออตั้งอีสาน ชุดหมู่เนี่ยบึงจากเจียงไฮ้ไปอีสาน นั่นก็ อีสานยังบ่ตันอะหยังเด้อปิกมาเจียงใหม่ <laughs> ลำปางแหม พ่อเป็นดีสังเวชครับ เป็นดีสังเวชเพราะฉะนั้นถามว่ากู้ชีพกู้ภัยเนี่ย มันเป็นภัย นะครับกู้ชีพกู้ภัยมันเป็นภัย แล้วมันได้อะไรอย่าง เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่ากู้ชีพกู้ภัยที่มันเป็นภัยก็คือกู้ชีพเนี่ย ความหมายมันบอกก็คือช่วยชีวิต นะฮะความหมายของคำว่ากู้ชีพก็คือช่วยชีวิต เอ่อจะมีรถกู้ชีพซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นของโรงพยาบาล หรือว่าของท้องถิ่น อยู่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคำว่ากู้ชีพเนี่ยมันก็คืออู้ง่ายๆก็เหมือนย้ายห้อง ห้องฉุกเฉินอะนะครับออกจากโรงพยาบาลไปตั้งนอก เพราะอย่างครับ เพราะว่าเกิดว่ามันจะเป็นจะตายกันอยู่ขั้นละนะ รถ กู้ชีพนี่จะต้องไปในรถกู้ชีพจะต้องมีอุปกรณ์การกู้ชีพมีเครื่องหายใจมีเครื่อง อะไรอย่างอ่ะหลายๆอย่างอ่ะที่จะช่วยชีวิตคนอ่ะ แล้วคนที่อยู่ประจำจะต้องเป็นแพทย์เป็นพยาบาลที่มีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาล ในการช่วยชีวิตคน คนขับรถก็ต้อง มาจากด้านนี้โดยตรงมีความรู้เรื่องนี้ มันบอกจะว่าขับเอาเร็วอย่างเดียว นะต้องหู้ตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในรถกู้ชีพเนี่ยอู้ง่ายๆคือคนเสี่ยงตายอ่ะ คนไข้นะครับ ถ้าไปถึงหมอเร็วก็มีโอกาสรอดชีวิต ถ้าไปถึงหมอจ้าเผลอๆก็ตายเพราะฉะนั้นเพิ่นเลยบอกว่ารถกู้กู้ชีพเนี่ยถ้าเป็นไปได้รถตั้งหน้าเว้นได้ให้เว้น ถ้าแอบได้ก็ให้แอบ อย่างสมมุติว่า เขาไปอยู่เนี่ยถ้ามันรถอยู่ตั้งหลังมันไปบ่ได้รถติดถ้าสมมุติว่ารถที่อยู่ตั้งข้างอาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวามั่วขยับเข้าไปแหมน้อย แหมเลนหนึ่งขยับเข้าไปแหมน้อย มันก็จะเว้นจ่องให้รถนี่ไปได้ แม่นก็ครับบางคนเนี่ยไปขวางเพื่อนนะแกล้งเพื่อนนะอย่างนี้แต่หารู้ไหมว่าถ้าเป็นลูก ญาติพี่น้องตัวเองลูกตัวเองล่ะเพราะรถกู้ชีพนั่นคือรถฉุกเฉิน เข้าใจตามนี้ครับ เพราะนั้นหน่วยงานที่กู้ชีพจะต้องเป็นหน่วยงานที่มีวัสดุอุปกรณ์มีความรู้มีประสบการณ์อยู่ในรถท่านพร้อม ที่นี่ถ้ากู้ภัยล่ะ กู้ภัยก็เป็นแหมกลุ่มหนึ่ง ที่ทำงานร่วมกันกับกู้ชีพหรือบางอันก็คล้ายๆกันกับกู้ชีพนี่แหละครับ แต่กู้ภัยในส่วนมากจะเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุอุบัติภัย นะฮะมีเรื่องมีราวอุบัติเหตุอุบัติภัยที่ไหน กู้ภัยต้องไปก่อนละ เผลอๆขนศพแหม <laughs> กู้ กู้ซากศพแหม นี่แหละครับ นี่คือหมู่ กู้ภัย ครับมีหมู่กู้ภัย เพราะฉะนั้น ถ้า ถ้าถามทั้งสองอย่างแล้วทั้งกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย ปกติแล้วมันก็มันก็ทำงานประสานกันอยู่ ร่วมกันอยู่ นะหมู่กู้ภัยก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเหมือนกัน แต่ว่ากู้ชีพนั่นน่ะเป็นประสบการณ์ความรู้เป็นนักกว่า ลึกกว่าครับอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งทีนี้ถามว่ากู้ชีพกับกู้ภัยมันมันเป็นภัยอยู่ที่ไหนอ่ะ มันมาจากสองตีครับ มีอยู่สองส่วน กู้ชีพกับกู้ภัยนี่นะครับมีจากมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งนั่นก็คือภาคราชการครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือภาคราชการ นะฮะ เอ่อ ภาคราชการก็ เดี๋ยวนะครับ เอ่ออยากจะบอกว่า ภาคราชการเนี่ย ที่เป็นหน่วยงานหลักก็คือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับกรมบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเปิ่นกะติดเสื้อกักเปิ่นกะ ดี ดี พี เอ็ม ดี ดี พี เอ็ม เอ่อ อันนี้แหละครับเป็นเป็นภาคราชการ และขณะเดียวกันถามว่าภาคราชการเนี่ย มันมีกับจังหวัดครับไม่ใช่ครับ ที่จังหวัดนี่หันก็คือ เสื้อสีส้มอ่ะรถสีส้มอ่ะ วิ่งไปก็วิ่งมา และส่วนของท้องถิ่นก็มีเหมือนกันเป็นตัวย่อเป็นห้องปภ นะปภก็เป็นตัวย่อเป็นอักษรย่อ ก็คือ ผมก็บ่แน่ใจเหมือนกันว่าในส่วนของท้องถิ่นอย่างของเทศบาลอบตปภเนี่ย จะเป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานหรือว่าเป็นอัตราจ้าง เข้าใจว่าก็อาจจะมีพนักงานราชการอยู่ห้องนอกนั้นก็คงจะเป็นลูกจ้างอัตราจ้าง ครับ อันนี้คือภาคราชการ ภาคราชการก็มีหน้าที่อย่างที่ผมว่ากู้ชีพกู้ภัยมาเนี่ย นะสบาย แต่บ่ค่อยหันต่อได้ อันที่สองภาคเอกชนครับ ภาคเอกชนเนี่ย เริ่มต้นเอาตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะมี โรงทาน ช่วยเหลือ นะฮะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบาก บอกว่าจะเป็นของส่วนพระองค์พระเจ้าอยู่หัวเอง หรือลูก ลูกก็ยังตีไอ้ไอ้ เพื่อนพึ่งพาน่ะเพื่อนพึ่งพายามยากนะ ก็ของพระองค์พา เป็นมูลนิธิ แล้วช่วงหลังมาเนี่ยที่หันเข้ามาที่แม่สายเจียงไฮ้มาอย่างนี้ก็คือท่านอ้น ท่านอ้นก็เป็นลูกบ่าวของพระเจ้าอยู่หัว นะครับเข้ามาลุยน้ำท่วมอยู่นั่นมาเดียวกับหูซึกเตียวไปเตียวมาอยู่ แหมส่วนหนึ่งก็คือ พวกดาราแต่ว่า มาทุ่มเรื่องของ ของเรื่องของจิตอาสาเนี่ยอย่างเช่นมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยก็มีทั้งคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณไทยคุณอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีคุณบุ๋มปนัดดาเนาะ หมูเนี่ยเป็นดารา มีคุณกันจอมพลังมีคุณอะไรอย่างไงคุณเล็กคุณใหญ่เนี่ยนะ แหมหลายครับ หลายเยอะแยะเลย หมู่นี่เนี่ยถามว่าเปิ้นได้ไอ้หยัง นะครับ เปิ้นได้ไอ้หยัง เดี๋ยวเฮามาอู้กัน ในส่วนที่ใกล้ตัวเฮาในจังหวัดพะเยาก็จะมี <coughs> ลือชา นะมูลนิธิลือชา กู้ภัยลือชาจะหันอยู่บ่อยเลยวิ่งตลอดไปหันไปนี่ ในส่วนของที่อำเภอจุนก็ ก็มีนรสิงห์ นรสิงห์นี่ก็ อิดใจอยู่พ่อง รถกับเท่าขนาด <laughs> เตือผมยังเซยสูเอาคนป่วยนักใส่รถบึงไปว้าวว้าวไปถึงกลางทางรถสูลุครับรถก็ตายคนก็จะตายด้วย <laughs> ก็เอ็นดูอยู่หันว่า ป้ากันไปหาหลวงพ่อพบโชคหลายรอบแล้วใครได้รถใหม่เพิ่น <laughs> ก็ก็ยังบ่ได้เถอะนะครับนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ ของ ภาคเอกชน แต่ที่นี่ถามว่าระหว่างภาคเอกชนกับภาคไอ้ภาคราชการกับภาคเอกชนเนี่ย ทุกวันเนี่ยเวลามีอุบัติเหตุมีอย่างอย่างอุทกภัยมีอย่างเนี้ยหันไผนักที่สุด ก็ตอบได้เลยว่าภาคเอกชนครับ เป็นเพราะอันหยังภาคเอกชนถึงเข้าพื้นที่เร็วกว่าภาคราชการ มันเป็นอะไรอย่าง หรือว่าผมบอกฮู้ว่าไผเป็นภาคราชการ <laughs> เพราะว่าภาคราชการอาจจะซุน อยู่ในพื้นที่ในการทำงานเลยบ่ได้บ่ได้ออกบ่ได้นี่กะ ถ้าภาคราชการนี่อย่างที่ผมว่าตะเกีย ตั้งแต่ท้องถิ่นน่ะ นะครับอบตเทศบาลน่ะ เมื่อมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะอบตเทศบาลน่ะเป็นท้องถิ่นน่ะ เข้าไปก่อน ถัดมาก็คือปภจังหวัดเนี่ยเนี่ยอะหยังอยู่ มันจะได้หมู่หมู่เอกชนเนี่ยอยู่ตกจากกรุงเทพอยู่ มาถึงก่อนเนี่ย เออจะก่อนจะหลังผมก็บ่ฮู้นะแต่ว่าข่าวออกมาเนี่ยหมู่นี่จะก่อน นะครับท่านไปพอเถอะ หมู่เอกชนจะมาก่อนแล้วมากระแต้ด้วยนะเนี่ยหัวล้ำหัวลอยโอ้โห อย่างที่ผ่านมาที่แม่สายอ่ะหันก็ครับ หมู่นี่ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะเข้าน้ำเพราะบ่ได้กินนะครับแทบบ่ได้กินนะ หมู่ติด ทุกล่าล่าจะได้บ่หันปอพออ่ะ จะได้บ่หันปอพอออกไปลุยน้ำอย่างหมู่นี่หันก็ฮะ ลุยน้ำลุยโคลน เป็นดราม่าขึ้นมาสสเปิ้นว่าบ่เจหน้าที่ของสสหมู่ปากันหุ้มด่ากัน <laughs> ว่าบ่เจหน้าที่ของสสไปช่วยคนน้ำท่วมนี่บ่ใจ ปะโท ด่ากันหลายวันกะหาเต้าถึงวันนี้ยังไทยบ่จบเด้อ เนี่ยครับถ้าเราดูว่า เป็นเพราะอะหยัง ภาคเอกชนถึงเข้าพื้นที่ได้เร็วกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่ง ภาคราชการเนี่ย ขั้นตอนมันหนักครับ รายงานมาถึง หัวหน้าหัวหน้ารายงานไปหัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากลุ่มไปถึงรองผอ.ไปถึงผอ.กว่าจะอนุมัติมา มันจ้าและยังบอกว่าหยุมยิ้มแฮมต้องกรอกข้อมูลกรอกรายละเอียด <laughs> มันไปตันกินอย่าง ส่วนหมู่เอกชนเนี่ยเขาบาสนเนี่ยพอหู้ข่าวปั๊บบึงมาทันทีแล้วพิ้ว ลงพื้นที่แล้ว หันก็อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง มันขาดความคล่องตัวอย่างที่ผมว่าตะกี้ ความคล่องตัวนี่ก็หมายถึงว่า วัสดุอุปกรณ์อย่างต่างๆของภาคราชการเนี่ย บางที่ก็อาจจะ บดีพอ อุปกรณ์ก็บ่มีนะ ประสบการณ์ ก็อาจจะสู้หมู่ เอกชนบ่ได้ เพราะเอกชนเปิ้นทำทุกวันไปทุกวัน เปิ้นก็อาจจะมีประสบการณ์นักกว่าเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เพราะจะได้ ภาคราชการถึงจ้ากว่าภาคเอกชน ครับ แล้วถามว่า ตะกี้เขาอู้กันว่ารับหมู่อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาได้อะไรอย่าง เขาได้อย่าง บ่ได้นะครับท่านครับ ถ้าอู้ถึงภาคเอกชนนะถ้าอู้ถึงภาคราชการก็โอเคเอามีเงินดาวเงินเดือน อะไรอย่างก็ว่ากันไปแต่ภาคเอกชนบ่มีนะครับ เพราะฉะนั้น อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีงานเป็นงานเสี่ยงสูง นะครับมีมีมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูง แล้วก็ เอ่อเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงเนี่ย ทำงานอิดตัว เสี่ยงตัว เงินเดือนก็บ่มี บ่มีเงินเดือน บ่มีรายได้ บ่มีสวัสดิการ นะครับบ่มีสวัสดิการแม้แต่ว่าอุปกรณ์หรือชุดที่จะใส่เนี่ยบางครั้งต้องซื้อเอง นะครับต้องซื้อเอาเอง ทำงานด้วยจิตใจของความเสียสละนะครับทำงานด้วยจิตใจของความเสียสละ เพราะฉะนั้นน่าหันใจครับ และถามว่ากู้ชีพกู้ภัยนี่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตายด้วยนะแล้วไปนี่ที่ที่มาช่วยแม่สายเชียงรายก็มีตายนะนะครับ แล้วก็ตายแล้ว มีกฎหมายอย่างรองรับก็ มีการเยียวยาก็ว่าบ่มีสักอย่างนะครับ ยังหูปที่ท่านหันในจอในขณะนี้เนี่ย อันนี้บนดอยนะซึ่งบ่มีหน่วยงานไหนเข้าไปนะถูกทอดทิ้งนะแล้วหมูเนี่ยหมูรถยกสูงรถออฟโรดเนี่ยบุกเข้าไปนะถนนบ่มีกระบุญเข้าไปหันก็ครับรถลุรถเสีย แล้วไผจะมาซ่อมฮื้อไผจะมาแปลงฮื้อบ่มีนะแล้วที่นี่ถ้ามองถึงว่าเขาจะแยกจะใดอะครับ ในชุดหมูนี่เขาบ่จำเป็นว่าต้องไปทุ่มเทงบประมาณอย่างให้เปิ้นหรอกครับเพราะทุกวันเปิ้นทำเปิ้นก็บ่ได้ได้คิดว่าเปิ้นจะต้องได้งบประมาณอย่างมาแต่อย่างน้อยที่สุดอะถ้าเป็นสวัสดิการได้ก็ เป็นน้ำใจอะเป็นน้ำใจฮื้อกับหมู่นี่ได้ก็เหมือนอสมครับในระหว่างที่เป็นโควิดนะอสมก็เสี่ยงแต่หู้ก็ครับกู้ภัยก็ยิ่งเสี่ยงนะเพราะจะได้ครับเวลาตายเนี่ยนอนเหี่ยแถวข้างถนนมุ่นอะจำได้ก็ครับในกรุงเทพในอย่างนั้นตายเหี่ยข้างถนนตายแล้วไผเป็นคนเก็บศพครับก็กู้ภัยนี่แหละครับไปเก็บศพเสี่ยงสารพัดเสี่ยงแต่บ่ได้อย่างนะครับได้อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแบ่งปันน้ำใจให้เพิ่นหันมีคนเขียนมาบอกว่าถ้าใครได้เงินเดือนก็จะได้บอกไปสมัครเป็นของอบตเป็นเทศบาลนะถ้าอู้อัดมันก็ถูกแต่ถามว่าอบตเทศบาลมีงบประมาณในการรับเพียงพอเพราะทุกวันนี่มูนี่เขาบ่ได้เจงบอย่างสักอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยควักเงินเนี่ยลดลุลดเสียก็ซ่อมเองอย่างเองเนี่ยเออแต่ถ้าเขามีน้ำใจให้เปิ้นสักน้อยจะดีกว่านะมีการตอบแทนพองหรือว่าจัดสรรมีการน้ำมูกน้ำมันให้พองแต่มันมีอย่างครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะอู้ในขณะนี้ที่อู้มาทั้งหมดเนี่ยก็คือหมายถึงว่าปัญหาของกู้ชีพกู้ภัยในขณะนี้คืออย่างปัญหาก็คือหนึ่งขาดความรู้ขาดทักษะลงไปช่วยคนตกน้ำนี่อุปกรณ์พอมีมีก็ความรู้ความสามารถในการที่ลงไปช่วยคนตกน้ำมีก็อุปกรณ์มีก็เนี่ยครับขาดความรู้ขาดทักษะขาดอุปกรณ์เขาจะช่วยสนับสนุนหมู่นี่ได้อย่างไร ครับ ขาดงบประมาณนี่แน่นอนครับ รถกับลุน้ำมันก็ต้องเสาะเติมมาคนเดียว ขาดสวัสดิการ อย่างที่ผมว่านะ ถ้าสมมุติว่าท้องถิ่น ก็มีปภของท้องถิ่นและจับมือกันกับกู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่นะจัดสรรงบประมาณให้เขาผ่องการน้ำมูกน้ำมันผ่องกา อะอย่างผ่องมันก็น่าจะดี หรือปภนั่นน่ะปภนี่อย่างที่ผมว่าตะกี้ระบบราชการมันยุ่มยิ้มมันยับ ยุ่งยาก กลายเป็นว่าเพื่อไปถึงแล้วเปิ่นพอจะแล้วล่ะหมู่กู้ภัยเอกชน ก็ปภก็เอางบประมาณปภไปช่วยเขาเหมือนกัน เออเพราะว่าเขาทำงานให้ปภนี่ มันก็ครับทำงานให้ปภ นะก็เอาไปช่วยเขาในฐานะว่าเป็นหมู่เดียวกันนะเป็นสาขาก็ว่าได้ครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมอู้ในวันนี้เนี่ยเป็นการจุดประเด็น ให้กับท่านผู้ชมว่าลองพิจารณาพอว่า เอ๊ะมันจริงหรือไม่จริงมันดีหรือไม่ดี คนที่ ตั้งหน้าตั้งตาในการทำงานเพื่อเพื่อสังคมนะ ก็ ก็น่าจะได้สิ่งที่ตอบแทนเป็นน้ำใจครับ บ่ใจว่าเขาหวังร่ำรวยอย่างเราผมว่าถ้าเขาหวังร่ำรวยเขามาเป็นกู้ภัยหรอก แต่ที่นี่เมื่อเขามาทำงานกู้ภัยเนี่ยก็ก็เป็นน้ำใจเป็นจิตใจจิตอาสาจิตสาธารณะ เฮาเองคนที่อยู่ดีเนี่ยณวันใดวันหนึ่งเฮาก็คงจะประสบกับภัยอะอย่างบ่ฮู้ พวกนี้ก็จะได้เข้ามาช่วยเฮา แล้วตอนนี้ เฮาจะได้บ่คิดช่วยเขาพ้องครับ ช่วยเขาอะ ดีกว่าครับถ้าหากว่าเฮาช่วยให้เขามี น้ำใจมีกำลังใจในการที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไป สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยผมฝากไว้ให้กับท่านผู้ชม ทั้งหลายได้เก็บไปคิดต่อกันแล้วกันสำหรับวันนี้ผมวัชระศรีคำตันก็ต้อง ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ปะกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ